วัสดีพี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับของใครหลายคนนะครับ ก็ พักผ่อนนะครับสำหรับท่านไหนที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานแล้วนะครับ ก็มาชมคลิป จากทางร้านหนึ่งเจริญซาวนะครับ บ้านหนองย่างกลางอำเภอเมืองชัยภูมินะครับ เป็น เครื่องเสียงมือสองราคาถูกนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านนะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับ เป็น martin นะครับ สิบแปด นิ้ว เป็นสูตร martin สิบแปด นิ้วนะครับ ตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มทุกใบนะครับ สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ งาน top top นะครับ แม่แท้นะครับ ยี่สิบ มิลนะครับ มีอยู่ทั้งหมด หก ใบนะครับ เป็น ไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ แม่แท้ ยี่สิบ มิลนะครับ มีขอบเหล็ก หูจับเป็นเหล็กนะครับ เป็นงาน top นะครับ แต่ในส่วนของด้านหลัง นะครับ อ่า Speakon ตัวนี้นะครับเขา อ่าเอาออกนะครับ ก็เนื่องจาก <coughs> มันหลุดบ่อยนะครับ คือเสียบสายเข้าไปแล้วก็ อ่า กระแทกไปทีนี้สายหัวที่เชื่อมต่อกับ Speakon ตัวเมียหลุดนะครับ ก็เลยเป็นทำเป็นแบบนี้นะครับ แต่เพจผมยังเก็บไว้ให้อยู่นะครับ เดี๋ยวท่านไหนสนใจก็ผมจะ เก็บเพจไว้ให้นะครับ เพจ Speakon นะครับ ขนาดความลึกที่ แปดสิบ นะครับ กว้าง เจ็ดสิบสี่ นะครับ ความสูง ที่ ห้าสิบสาม นะครับ ได้ลึกนะครับ ได้ลูก เบส ที่สะใจนะครับ ตัวนี้ มีหกใบนะครับ ราคานะครับ ใบละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตู้เบสนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ มีอยู่สี่เหลืออยู่สี่ใบนะครับ ในส่วนของ บี วี นะครับ แต่หนึ่งตู้นะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านในนะครับ เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็ถ่ายไปด้วยนะครับ ก็พูดไปด้วยบางทีมัน มันยากนะครับ ก็เลยมาทำคลิปให้ใหม่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ จะตัวนี้นะครับ มันจะเป็น สูตรนะครับ ที่เขาลองประกอบใหม่ แต่ก็เหมือนพวก บี วี เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ก็คือการใส่ดอกก็ดอกมันจะพุ่งมาด้านหน้านะครับ แต่ว่าเวลาเราเราจะใส่ดอกก็คือมาใส่ด้านหน้านะครับ ใส่ด้านหน้านะครับ เอาไปทำเป็น บี วี ก็ได้นะครับ เพราะว่าดอกมันก็จะพุ่งออกมาด้านหน้าเหมือนกัน ก็คือใส่ดอกด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ใส่ดอก ก็ทำเป็นสูตร บี วี ก็ได้นะครับ เพราะว่าหน้ามันเปิดเหมือนกัน ถ่ายถ่าย แล้วก็ สภาพตู้นะครับ ก็จะไม่สวยด้านหลัง ด้านด้านข้างมีขอบเหล็กด้วยนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังไม้เปลือกไม้จะลอก มีสเปคคอนนะครับขั้วดำแดง นะครับ ก็ ด้านใน ของอีกตัวตัวนี้ ขอใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบพอนะครับเพราะว่าสภาพไม่ค่อยสวย แต่ พวกนี้นะครับเป็นเนี่ยครับ เป็น บี วี ฝาหลังเลยนะครับมีอยู่ อ่าสี่อ่ะสามใบนะครับมีอยู่สามใบ มีอยู่สามใบนะครับคือกาวเนี่ยเขา จริงๆแล้วเขาเป็นผู้รับเหมานะครับเขาทำเนียน กาวนี่เหมือนพวกซิลิโคน เหมือนแดบ แดบอ่าสีขาวนะครับซิลิโคน สวยๆประกอบเองตู้ประกอบเองนะครับประมาณนี้เลย ด้านในนะครับผมเป็นไม้แท้ ยี่สิบมิลนะครับ อีกสองตู้ก็อยู่ด้านล่างคู่ล่างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ เปิดไม่ได้ เนี่ยนะครับคู่ล่างลักษณะนี้เลย คู่ล่างนะครับ หนึ่งสองสามอันนี้ใบละพันนะครับอันนี้ใบละเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับไปจับคู่กันได้นะครับคู่นี้ก็ได้นะครับ คู่นี้ก็ได้หรือคู่นี้ก็ได้นะครับ ก็คือตู้หน้าเปิดเหมือนกันนะครับ มันเป็นสูตรที่เขาลองประดิษฐ์ที่แรกนะครับ ขนาดความสูงที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ลึก ลึกแปดสิบนะครับ ลึกแปดสิบ กว้างห้าสิบสี่ นะครับเป็นตู้มอนิเตอร์นะครับสองคูณหนึ่งใส่ดอกสิบสอง ผมแถมให้แหลมให้หนึ่งตัวนะครับสภาพนี้ นะครับ ไปใส่เสียง ตัวนี้เป็นรุ่นเสียบสายลำโพงนะครับ แถมแหลมให้นะครับใส่ดอกสิบสองนะครับตะแกรง ฉีกนะครับใบละห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็นตู้ เสียงกลาง สิบห้า นิ้วนะครับงานดีนะครับงาน top งาน top top นะครับ อ่าขอบเหล็ก นะครับขึ้นรถแห่สายรถแห่ไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ สิบห้า นิ้วสองคูณสองขอบเหล็กนะครับตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊มนะครับไม้อัดไม้อัดอ่าสิบ ตัวนี้ไม้อัดสิบห้ามิลนะครับดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง เพจสเปคคอนไม่มีนะครับเพจสเปคคอนไม่มีนะครับเขาใช้เสียบตรงเลยนะครับผม ภาพนี้นะครับความสูง ขึ้นรถแห่สบายนะครับ เพราะว่าเขาเอาลงจากรถแห่นะครับหนึ่งร้อยสิบห้านะครับความสูง หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ วัดจากนั้นอ่ามันเป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนิดๆนะครับผมก็ความกว้างที่สี่สิบเอ็ดนะครับลึก ห้าสิบนะครับใบละ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ โอเคตู้เสียงกลางอีก หนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วนะครับปากโหลด ปากโหลดนะครับ ตัวนี้เป็นปากโหลด ด้านในนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหน้า ถ้าก็ใช้เป็นปากมันจะประมาณนี้นะครับปากเล็กๆนะครับปากเล็กๆของของผมก็มีอยู่ถ้าใครจะเอาพร้อมปากพร้อม พร้อม driver นะครับใส่เขาใส่เจ็ดห้าศูนย์มานะครับ ขอบเหล็กนะครับขอบเหล็กแม่แท้ ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์นะครับด้านหน้าใส่ดอก ใส่ดอกด้านหลัง ใส่ดอกด้านหลังนะครับ สภาพนี้นะครับฝา ชำรุดนะครับแตกเสียหายนะครับ หรือใครจะเอาไปซ่อมถ้าไม่ซ่อมก็เปลี่ยนใหม่นะครับขอขายตามสภาพนะครับใบละ อ่าสภาพนี้ใบละโอ้ แพงนะครับเนี่ย ก็ใบละ เปลี่ยนฝานิดนึงนะครับไม่กี่ร้อย ใบละนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ความสูงที่ หนึ่งร้อยห้า ลึกหกสิบนะครับ กว้างกว้างสี่สิบ กว้างสี่สิบโอเค แร็กนะครับขนาด หนึ่ง สอง สาม ยู นะครับตัวนี้ สาม ยู ลึกที่นะครับ ห้าสิบสามนะครับ ตัวนี้ หนักๆนะครับผมไม้อัด ไม้อัดประมาณ สิบห้ามิลนะครับ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้แหลกใส่พวกปลั๊กไฟ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามประมาณ สาม ยู คอร์ส อี คิว ปลั๊กไฟได้นะครับ ร้อยห้าสิบนะครับ ร้อยห้าสิบ แหลกตัวนี้ยังอยู่นะครับ แหลกตัวนี้ก็ยังอยู่ หกร้อยห้าสิบนะครับ ตัวนี้ อ่า แหลกขนาด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ยู นะครับ ลึก ลึกอยู่ที่ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ หกร้อยห้าสิบบาท ตู้เสียงกลาง สิบ อ่า สิบสอง นิ้วนะครับ ปากโหลดนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งคู่เป็นแบบนี้นะครับผม ใส่ปากแต่แบบนี้นะครับ ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวนะครับ ความสูงที่ แปดสิบ นะครับ วัดจากด้านหน้านะครับ ความกว้างที่ อ่า สี่สิบหก นะครับ ลึกที่ ห้าสิบ นะครับ ใบละ หกร้อยห้าสิบ นะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ แบบนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ คู่จะเป็นแบบนี้นะครับ ใส่ดอก ใส่ดอกด้านหน้านะครับ ใส่พวก อ่า ตองแปดนะครับ ดอกสิบสองนะครับ สองคูณสอง หกร้อยห้าสิบ เท่ากันนะครับ ใบละ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ